สวัสดีครับ ตอนยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่อง บ้านกระเป๋าแฟชั่น by ยุยี่ช็อปนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวกระเป๋าผ้าใบนะครับ กระเป๋าผ้าใบ รุ่นกำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นสาย belt นะครับไซส์สิบสองนิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ มีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าพี่ครับ ถ้าเกิดเราซื้อกระเป๋าไปใช้งานหนึ่งปีแล้วสภาพจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่ากระเป๋า อ่าตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวตัวใช้งานหนึ่งปี สภาพจะเป็นยังไงสีจะตกไหมหนังจะลอกไหมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งแกะออกจากถุงเลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับอ่าส่วนตัวนี้เป็นตัวใช้งานหนึ่งปีแล้วนะครับ เป็นงานกระเป๋าผ้าใบนะครับ ใช้งานหนึ่งปีแล้วนะครับ detail ของเขาก็คือจะตัดเย็บทั้งใบนะครับ ตัดเย็บทั้งใบไม่มีสกรีนนะครับ ตัวนี้อ่าหนังนะครับ เกรดกึ่งหนัง พี ยู นะครับ ใช้งานหนึ่งปีจะไม่ลอกนะครับ แรกๆใช้งานหนังจะแข็งนะครับ ใช้งานไปนานๆหนังจะนุ่มนะครับ ยิ่งใช้นานเท่าไหร่ยิ่งนุ่มนะครับ อ่าแต่ว่าข้อเสียของหนังนุ่มก็คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าจะไม่อยู่ทรงนะครับ กระเป๋าจะแฟบนะครับ แล้วก็ไม่สวยนะครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าใส่ดันทรงด้วยนะครับ อ่าไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ทางร้านเรานะครับ ร้านกระเป๋าผ้าใบ by ยุยี่ช็อปนะครับ เรามีกระเป๋านะครับ อ่ากระเป๋านะครับ มาจัดโปรโมชั่น พร้อมแถมดันทรงให้กับลูกค้าเลยนะครับ แถมดันทรงฟรีนะครับ อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ดันทรงไม่ใช่ดันทรงธรรมดานะครับ เป็นดันทรงแบบเต็มใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า detail ภายในจะเป็นยังไงนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมา ฝั่งนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ตีนตุ๊กแก แล้วก็จะมีซิปหน้าหนึ่งหนึ่งช่องนะครับ ซิปหน้าใส่เหรียญได้นะครับ ใส่ใส่ของได้เยอะนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นซิปหน้านะครับเนี่ย ใส่ของได้เยอะนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า ส่วนมาดู detail ภายในนะครับ นี่ ภายในจะเป็นแบบนี้ครับ มีหนึ่งช่องซิปนะครับ นี่ มีซิปให้ด้วยนะครับ มีซิปให้นะครับสำคัญเลยนะครับ อ่า ยิ่งใช้นานๆ หนังจะนุ่มนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ เรามีดันทรงให้ด้วยครับ นี่ ดันทรงภายในกระเป๋านะครับ จะมีเม็ดกระดุมให้ด้วยครับ นี่เม็ดกระดุมครับ เม็ดกระดุมป้องกัน อ่า ไม่ให้กระเป๋าเสียทรงนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ อ่า ดันทรงมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทางร้านแถมให้ฟรีนะครับสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ที่ลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ อ่า จะมีสีไหนบ้างนะครับ ลูกค้า อ่า จะดูสีก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์ใต้ อ่า ในส่วนของ อ่าเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์บริเวณอ่าข้อความเพิ่มเติมนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับอ่าลูกค้าแอดมาแอดมาก็จะได้ของแถมเป็นตัวดันทรงแบบเต็มใบนะครับ เราแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอ่าวันนี้ราคาปกตินะครับ ราคาปกติ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับกระเป๋าผ้าใบนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ทางร้านมาจัดโปรโมชั่นนะครับ จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ยังไม่พอนะครับ เราแถมตัวดันทรงแบบเต็มใบให้ด้วยนะครับ ดันทรงแบบเต็มใบมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราไม่คิดกับลูกค้านะครับ แถมให้ลูกค้าฟรีนะครับสำหรับคนที่แอดไลน์เท่านั้นนะครับ แอดไลน์สั่งซื้อเท่านั้นนะครับ แอดไลน์มาสอบถามแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งรูปสินค้าให้นะครับ ลูกค้าก็แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็จัดส่งแบบเก็บปลายทางเลยก็ได้ หรือว่าสะดวกโอนก็ได้นะครับ สะดวกโอนชำระเลยก็ได้ครับชำระเงินเลยก็ได้ครับอ่าไม่เกิน สาม วันนะครับ จะได้รับสินค้านะครับ ทางร้านเน้นจัดส่งด่วนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าเร็วที่สุดนะครับ สายตัวนี้จะเป็นสาย belt นะครับ สาย belt สะพายได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ สายยาวปรับได้ยาว ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ปรับสั้นปรับยาวได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ